ก็ต้องเร่งรัดพ่อแม่ให้ดีที่สุดครับผม
มันมีประเด็นหนูกับอีกคนหนึ่งแต่ว่ามันไม่มีอะไรหรอกแต่เขาคิดว่า หนูอ่ะมีอะไรแบบคุยกันเนี้ยแต่กับคนเนี้ยไม่เห็นเขาพูดนะผู้ตาย add เฟซมาแต่คือไม่ได้คุยไม่เคยคุยเลย ไม่เคยรับไหมได้รับ
อร่อยไหมครับ
อ่ะ
อร่อยไหมครับเนนน้อยวาซาลิน
ไม่ได้รับแอดด้วย แต่โอ๊ตตายแล้วนะตอนนี้ศพของโอ๊ตค่ะญาติตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่วัดจอมสุทธาวาสนะคะ
เนนน้อย อร่อยไหมลูก
แม่ของโอ๊ตบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยโรงพยาบาลติดต่อมาว่าเป็นญาติคนตายหรือเปล่าพอได้ยินว่าญาติคนตายตกใจเลยอ่ะ
ให้แม่ชิมด้วย ให้แม่กินด้วยได้ไหมครับ
ใช่ครับ
คนก่อเหตุก็ขออภัยเป็นน้านะไม่ใช่แม่เป็นน้าของโอ๊ตนะคะ
ได้ครับมาป้อนแม่หน่อยครับ ใจดีจังเลย
ก็บอกว่า
น้องก้าใจดีจังเลย
คือที่ว่าโอ๊ตแอดเฟซไปหาเมียคนก่อเหตุเนี่ย
ป้อนแม่หน่อย อื
มันเป็น
ม
คืองงอ่ะ
ป้อนแม่หน่อยครับ
ไม่คิดว่าเรื่องแค่นี้มันถึงขั้นต้องฆ่ากันตายเลยเหรอ
โอเค
โอเค
น้ามองว่ามันอาจจะมีเรื่องอื่นบวกๆมาด้วยหรือเปล่าที่ผ่านมาจอร์จไม่เคยมาหาที่บ้านเลยนะ
อืม ยัมมี่ ยัมมี่
น้องก็
มีแต่โอ๊ตหลานชายนั่นแหละที่เป็นคนไปหาเพราะเขาเป็นเพื่อนกัน
น้องก้ามั่ง
โอ๊ตถามน้าก็
ว้า อร่อยจังเลย
โอ๊ตมันก็เป็นมันก็คนดีคนนึงอ่ะมันก็จะมีอารมณ์ร้ายบ้างแหละแต่ก็ไม่เคยเห็นโอ๊ตทำร้ายใครก่อนเลยยังไงทางญาติจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
จะหลบไปไหน น้องจะหลบแม่ทำไม
ไม่ทราบว่าเขามีเรื่องอะไรกันผิดใจกันอะไรมา เรื่องร้ายหรือไม่ร้ายเราไม่รู้ แต่อยากถามว่าทำไมถึงลงไม้ลงมือถึงขั้นตายเลย
อร่อย อร่อยมากครับ
ถึงจะดีร้ายมั่งค่ะแต่เขาก็ดีกับ
โยค่ะ
ไปดูสิ
คนเฒ่าคนแก่แถวบ้านนะคะ
ไปดูวิดีโอพ่อตัดผมให้น้องสิ
บางครั้งเขาก็ดีค่ะบางครั้งเขาก็ร้ายปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายค่ะ
ดูกับพ่อเร็ว
ให้กฎหมายเขาก็ทำถึงที่สุด
ไม่เหยียบนะครับ
ศพของโอ๊ตนะญาติๆบอกว่าจะ
น้องไม่เหยียบนะครับ
ฌาปนกิจในวันพรุ่งนี้เลยค่ะส่วนจอร์จก็จะถูกฝากขังวันพรุ่งนี้เหมือนกัน
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับมีคนถูกยิงตายฮะผู้ชายคนนี้เคยเปรยๆพูดกับแม่ว่าแม่วันหนึ่งผมคงต้องตายก่อนแม่นั่นแหละ
อร่อยมากๆเลยครับ
แล้ววันนั้นก็มาถึงครับเจอคู่อริฮะกะว่าจะมาคุยและเคลียร์กันแต่ฝั่งนู้นชักปืนออกมายิงหมดโม่เลย
อร่อยจังเลยครับ น้องง่วงหรือยังครับ
ไปดูภาพจากวงจรปิดแล้วก็นาทีที่เสียงปืนดังอย่างต่อเนื่องฮะดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
น้องก้าง่วงยังลูก ง่วงไหม ง่วงไหม
วงจรปิดวันนี้นะฮะสองมีนาคมช่วงเช้าที่ผ่านมาประมาณ เจ็ดโมงแปดนาทีตามเวลาที่ปรากฏบนหน้าจอครับนาทีเสียงปืนดังห้านัดชุดแรกหลังจากนั้นชุดที่สองฮะดังอีกสองนัด
เป็นช่างเถอะ
ต่อมา เจ็ดโมงเก้านาทีนะครับ
ทำไมต้องใช้มือครับ
หลังเกิดเหตุเนี่ย
มีช้อนอยู่
ผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปพร้อมกับปืนคือภาพภาพนี้ฮะ บิดรถไปด้วยความเร็ว
ขอเป็นช่างเถอะ
ตำรวจในพื้นที่สภ.
มารยาทที่แปลกๆ
รัตภูมิครับรับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงตายที่บ้านพักหลังหนึ่งก็ไปตรวจสอบ
ขอเป็นช่างเถอะ
บ้านหลังดังกล่าวพบศพนายชำนาญ
อะไร
ป้อนพ่อด้วย
อายุห้าสิบห้าปีนอนตายอยู่หน้าบ้าน
ให้พ่อเก่งกินด้วย
ถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดลูกโม่สี่นัดเข้าหัวลำตัวมือและแขนขวาครับ
ให้พ่อเก่งกินด้วยครับ ใจดีจังเลย
คนก่อเหตุนั้นเป็นหนุ่มรุ่นน้องครับอายุสามสิบเองชื่อวรายุทธ
โอ้
ก่อเหตุเสร็จแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปก่อนตัดสินใจ
แปรงฟันด้วยนะ
อร่อยมากจังเลย
มอบตัวกับตำรวจ ยอมรับกับตำรวจว่าผมเป็นคนยิง
<laughs> อร่อยมากจังเลยเหรอ
อ้าวแล้วปืนน่ะอยู่ไหนของกลางอ่ะปืนจุดสามแปดโยนทิ้งในลำห้วยหลังบ้านเขาอ้างแบบนี้นะครับนี่วินาทีตอนที่มามอบตัวกับตำรวจที่โรงพัก
ซื้ออีกไหมครับ น้องจะซื้ออีกไหมครับ
นายวรายุทธคนก่อเหตุอ้างว่า คือก่อนเกิดเรื่องเนี่ยเขาขี่รถออกจากบ้านจะไปซื้อของ
ค่ะ
ระหว่างทางไปเจอกับผู้ตายซึ่งเคยมีเรื่องกันก่อน เลยจอดรถเพื่อจะไปเคลียร์กับปัญหาที่มันค้างคาปมเหตุความบาดหมาง ก่อนหน้านั้นฮะ เขาอ้างว่าตัวของผู้ตายอ่ะเคยใช้มีดพระไปไล่ฟันเขาถึงในบ้าน
หนึ่งชั่วโมงแล้ว ยังไม่มีคนดูเลย
เพราะฝั่งของผู้ตายตอนนั้นที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
ไม่เอาไปแชร์หน่อยดิ
อ้างว่า วรายุทธ ที่ก่อเหตุยิงเขาเนี่ยนะฮะ เมายา
พรุ่งนี้น้องไปซื้ออีกไหมครับ
เคยโดนใส่ร้ายว่าเมายาแล้วก็มีเรื่องมีราวกระทบกระทั่งกันมาเขาอ้างแบบนี้นะ
พรุ่งนี้น้องน้องไปซื้อไข่ที่เซเว่นอีกไหมครับ
ดังนั้นพอมาเจอกันรอบนี้เมื่อเช้าเนี่ยก็เลยว่าจะ
ไปไหม
ไปครับ
ไปเคลียร์สักหน่อย
ไปครับ ให้ใครพาไป
แต่อีกฝั่งหนึ่งใช้มีดพระจะมาไล่ฟันเขา
ให้ใครพาไปซื้อครับ
ด้วยความตกใจเลยถอยหนีและชักปืนออกมากระหน่ำยิงจนโล่ครับ
ให้ใครพาไปเซเว่นครับ หืม ให้ใครพาไปซื้อไข่ดีนะ
จับเด็ดด้วย
อย่า อย่า
เพราะความตกใจที่ฝั่งนู้นเอามีดจะมาไล่ฟันก็
หวานหวาน
หวานแสนอร่อย
เลยชักปืนยิงจนหมดโม่
แสนอร่อยอะไรล่ะ
และที่มาไปวันนี้ไม่ได้จะไปฆ่าเขาด้วยจะไปคุยเคลียร์ปัญหาไอ้ที่ว่าคนตายเคยมาไล่ฟันถึงในบ้านแล้วมากล่าวหาว่าเขา
แปรงฟันด้วยนะครับกินแล้วอ่ะ แปรงฟันด้วยนะ โอเคไหม แปรงฟันด้วยโอเคไหมครับ โอเคไหมครับ โอเคครับ อร่อยไหมฮะ อร่อยไหมฮะ อร่อยไหมฮะ
อร่อยไหม
อร่อยไหมฮะ
เด้ออร่อยไหม
อร่อยไหมฮะ
อร่อยไหม
อร่อยฮะ
<laughs>
แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ครับ